สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox เครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky กันที่แบมตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้มาเพราะว่าได้รับมาตรฐานระดับโลกการกำจัดไรฝุ่นเชื้อราแบคทีเรียไวรัสและ
ที่ เขา ใน
พี เอ็ม สองจุดห้าถึงสารก่อภูมิแพ้ในบ้านได้
รวม
อย่างพี่สกายก็จะเหมาะกับห้องขนาดใหญ่อย่างเช่นห้องนั่งเล่น ห้องนอนใหญ่ ห้องรับแขกเดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกอบและติดตั้งกันเลยค่ะอันดับแรกให้เพื่อนๆทำการแกะถุงพลาสติกออกก่อนจากแผ่นกรองทุกชั้นนะคะและเราจะประกอบแผ่นกรองกลิ่นเข้าไปเป็นอันดับแรกนะคะ
นะคะ ง่ายมาก และ
ตัวนี้ก็จะช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์จากสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรือว่ากลิ่นอาหารได้ หรือบ้านไหนมีกลิ่นบุหรี่นี่ยิ่งดีเลยค่ะทุกคนแผ่นกรองชั้นถัดมาก็คือแผ่นกรองละเอียดค่ะทุกคนนี้แหละค่ะที่ทำให้เครื่องกรองของ
และ ชั้น
Atmosphere แตกต่างจากยี่ห้อเขามีความละเอียดการกรองสูงกว่าแผ่นกรอง
อื่น
HEPA ทั่วไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่าซึ่งมีขนาดเล็กถึง
ซึ่ง
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอน เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ถึงพันเท่า
และยังสามารถกรองเชื้อไวรัสแบคทีเรียที่กำลังระบาดอย่างเช่นโควิดไข้หวัดใหญ่ได้ด้วยค่ะ
และชั้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นแผ่นกรองหยาบกรองขนสัตว์กรองเส้นผมนะคะหรือว่ากรองฝุ่นขนาดใหญ่ประกอบเสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝาครอบนะคะ
เช่นกรอง
ทีนี้ก็จะเป็นการทำงานของตัวเครื่องจอเขาเนี่ยเป็นแบบสัมผัสนะคะสามารถปรับแรงลมได้ห้าระดับอายุการใช้งานของแผ่นกรองแต่ละชั้นได้สำหรับโหมดการทำงานก็จะมีทั้งสามแบบนะคะ
หน้า ก็จะ
ได้แก่ auto turbo แล้วก็ night mode นี้ความเก๋ของเขาเรายังสามารถควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชันในมือถือของเราเองด้วยว่าสะดวกสุดๆไปเลยค่ะการกรองของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเร็วมากๆ
นอกจาก ด้วย ค่ะ
และเรื่องความทนทานก็ปลอดภัยหายห่วงเลยค่ะ เพราะเขาทำมาจากโพลิเมอร์เครื่องบินเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ
และสำหรับ
อยากมีอากาศดีๆไว้ในบ้าน สามารถติดต่อ add ไลน์แบมมาได้เลยค่ะ